สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ บนสกายวอล์กแยกอโศกมนตรีตามชมพามาชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเอ้ย ป๊อดโอ้โห ยอดท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงยามนี้นะท่านผู้ชม เห็นแล้วก็สะออนท่านผู้ชมมายามใดก็สะออนยามนั้นเดี๋ยวบ่าวทองจับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชมว่าบรรยากาศมันเป็นจังไดคักขึ้นขนาดไหนเนาะท่านผู้ชม ไป นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่ ความอลังการท่านผู้ชมเอ้ยบ่อยากพรรณนาเลยเดี๋ยวบ่าวทอง มารีวิวท่านผู้ชมเบิ่งทั้งสองฝั่งเนาะท่านผู้ชมว่าบรรยากาศเป็นอะไร ฝั่งนี้รถก็หลายหลายท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหส่วนฝั่งนี้นะสิมุ่งหน้าไปทางพุ่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ไปทางสวน เบญจกิติเนาะท่านผู้ชม อ๋อตัวรถหลายขนาดมองนี่เป็นสี่แยก นี่มาฝั่งนี้ต่อท่านผู้ชมมาฝั่งนี้ต่อมาฝั่งนี้ต่อ อ๋อถูกมองนี่สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเอ๋ย เบิ่งนักท่องเที่ยวเขาเจ้ายืนรอจะข้ามถนนท่านผู้ชม ข้ามถนนไปทางห้าง อันนี้ก็ห้างอีกเด้ท่านผู้ชมเป็นห้างดังคือกันย่านอโศกท่านผู้ชม โอ้โหห้างหรูห้างดังท่านผู้ชม เพราะว่า อยู่ข้างหน้าบ่าวทองเนี่ยนะ อยู่หม้องนี้นะท่านผู้ชมก็สิเป็น เมืองใต้ดินอีกเมืองหนึ่งท่านผู้ชม บ่น่าเชื่อว่าสิมีเมืองใต้ดินอยู่จุดนี้นะท่านผู้ชม ถ้าบ่มาเห็นกับตานี่สิบ่เชื่ออีหลีเด้ท่านผู้ชม พู้นน่ะฝรั่งก็เต็มเขาเจ้ายืนรอจะข้ามถนนท่านผู้ชม เบิ่งเอาติพู้น ฝั่งนั้นก็หลายพู้น รถความหลายเบิ่งเอาท่านผู้ชม มันเป็นสี่แยกนะท่านผู้ชม โอ้แต่ว่า มอไซค์ ควรสิเลยมาฝั่งนี้เนาะท่านผู้ชมเบิ่งเอา ป๊าดโธ่ อยากพรรณนาเลยท่านผู้ชม โอ้ แสดงว่าฝ่าไฟแดงเลยตัวจุดนี้ คนข้ามไปแล้วตามผู้ชมเลย ตามถนนป๊าดโธ่ โอ้โห โอ้โห โอ้ บรรยากาศมันบรรยายนะท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ เนี่ย สวยงามมากท่านผู้ชม หม่องนี้สวยงามจริงๆ ตึกใหญ่ตึกสูง โอ้โห ชอบ นี่อยู่บนสกายวอล์ก นักท่องเที่ยวก็หลายๆ ท่านผู้ชม นี่เขาเจ้ามาถ่ายรูปกันเต็มเลย เบิ่งเอา เขาเจ้าน่าจะออกมาจากเมืองใต้ดินมั้งนี่ท่านผู้ชม เบิ่งเอา นักท่องเที่ยวเต็มเลย โอ้โห แต่ว่าย่านนี้ฝรั่งก็หลายๆ ท่านผู้ชม แต่ว่าตึก โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม สวยงามมาก มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงนะท่านผู้ชม ผู้ใดมาย่านนี้มาฮอดนี่ก็ต้องได้ถ่ายรูปนะท่านผู้ชม ฝรั่งเต็มเลย ฝรั่งข้ามถนน นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาหนาแน่นท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องข้ามมาฝั่งนี้ต่อ นี่ มีทั้งสองฝั่งนะท่านผู้ชม เพราะว่าที่เขาเจ้าข้ามถนนนะ เพราะว่าเป็นสี่แยก ฝั่งนี้ก็มี ตรงที่รถเต็มเลย เพราะว่าทางนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางอันนั้นนะท่านผู้ชมเอ้ย ศูนย์ประชุมแห่งชาติบ่เลยอิหยังเลยท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวทองก็บ่ได้มาโดนเติบ จำบ่ค่อยได้แล้วท่านผู้ชม ฝรั่งเขาเจ้ามาถ่ายรูปกันอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางสถานี BTS เนาะท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปทางห้างเทอร์มินอลเนาะท่านผู้ชม เทอร์มินอล ยวน ปกตินักท่องเที่ยว ลงจากบันไดท่านผู้ชม บันไดแทบหักเลยนะ เห็นปะ ป๊าดโธ่ อยู่ด้านล่าง พิลึกท่านผู้ชมเอ้ย นักท่องเที่ยวหลายแฮงอีหลี พุ้น เบิ่งด้านหน้าท่านผู้ชม ด้านหน้า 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 นักท่องเที่ยว คือมันสิมาหลายแฮงแท้ คือสิหลายแฮงแท้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย หม่องนี้ก็จะเป็นสถานี BTS ป๊าโต มีแต่ฝรั่งท่านผู้ชม ฝรั่งเต็มเลย นี่ นี่เขาเจ้าลงไปเมืองใต้ดินนะเนี่ยท่านผู้ชม เขาเจ้าลงไปเมืองใต้ดิน โอ้โห ป๊าโต คนเขาเจ้ายืนต่อแถวกันซื้อตั๋วท่านผู้ชม หม่องนี้ก็จะเป็นกดตู้ โอ้โห คนขึ้นคนลงท่านผู้ชม นี่ ทางนี้ก็สิทางเข้าห้างนะท่านผู้ชม ห้างเทอร์มินอล MP1 คน อ๋อ เธอเบิ่งจนลายตาท่านผู้ชม อันนี้คือสถานีอโศกมนตรี นี่ท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อ เขาเจ้าขึ้นมาจากเมืองใต้ดิน โอ้โห บ่อยากพรรณนาเลยท่านผู้ชม ขึ้นมาปุ๊บก็สิเข้าไปซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็สิขึ้นไป BTS ท่านผู้ชม ความสะดวกความสบายท่านผู้ชม มาจากรถไฟใต้ดินขึ้นมานั่งต่อ BTS ความสะดวกความสบายนะท่านผู้ชม โอ้โห แบบบ่ต้องเดินบ่ต้องย่างกันไกลนะท่านผู้ชม ขึ้นมาปุ๊บ ไปต่อปั๊บโลด ขึ้นมาปุ๊บ เดินห้างปั๊บ ความสะดวกความสบายของเมืองไทย สบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ๋ย พู้นน่ะ โอ้โห เดี๋ยวบ่าวทองสิลองพาท่านผู้ชมเดินมาเลาะๆ ย่านนี้ก่อนจักหน่อยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้างนะ ทางเข้าห้างเทอร์มินอล MP1 ท่านผู้ชม คือว่าเป็นห้างหรูห้างดังอีกห้างหนึ่งนะท่านผู้ชม ย่านนี้ ป๊าโธ่ ด้านในเจ้าตกแต่งคือเก่าท่านผู้ชม บ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบ เอาเข้าไปชมเบิ่งจักหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ฝรั่งก็หลายหลาย แต่ละห้างท่านผู้ชมเอ้ย ต้องแม่นมันหลายแฮงอีหลี นักท่องเที่ยวจักเขาเจ้ามาแต่ทางใดท่านผู้ชมเอ้ย ห้างใดก็เต็ม ห้างใดก็หลาย นี่ ไป เฮาเข้าไปในห้าง ในห้างท่านผู้ชม ไปในห้างก่อน นี่ อันนี้คือห้างหรู ห้างใหญ่ท่านผู้ชม นี่ ไอ้โตนี้บ่แม่นหยังเด้ท่านผู้ชม โตนี้บ่แม่นหยังเด้ อันนี้คือบันไดเลื่อนนะท่านผู้ชม บันไดเลื่อน เบิ่งตินี่ เป็นแถว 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 อันบ่ได้สุดนี่นะ ยังสูง อันนี้คือบันไดเลื่อน สูงขนาดท่านผู้ชม บันไดเลื่อน ป๊าดโธ่ เบิ่งติ ความสูงความยาวของบันไดเลื่อนท่านผู้ชม สามชั้นพุ้นเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ไป เฮาเดินเลาะย่านนี้ท่านผู้ชมจักหน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน
Nu știu, dar nu știu pe unde sunt.
ของสาวๆ ท่านผู้ชม เสื้อผ้าของสาวๆ เต็มเลย โอ้โห นี่ก็จะมีห้องใต้ดินนะท่านผู้ชม ชั้นใต้ดินนำ หมวก บันไดเลื่อนยาวขนาด สูงขนาดท่านผู้ชม สวยงาม ห้างใหญ่ ห้างเมืองไทย นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย นี่ท่านผู้ชมเอ้ย ป๊าดโธ่ สวยงามมาก พุ้นบันไดเลื่อนท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็จะออกไปด้านนอกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ออกไปด้านนอกต่อ นักท่องเที่ยวหลายแฮง หลายแฮง กำลังหลั่งกันมาท่านผู้ชม อยู่ด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟท่านผู้ชม นี่ฝั่งนี้ท่านผู้ชม เขาเจ้าขึ้น BTS เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองสิลาท่านผู้ชมไปเท่านี้แหละ มักกะฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อ สิ่งที่สำคัญนะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจ สำหรับคลิปนี้ บ่าวทองสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชม